คุณนัทอายุ 26 ปีเอง
ใช่ค่ะ พอเราเรียนจบอะค่ะเราก็ทำงานช่วงระยะเวลา1 ปีเนี่ยต้องบอกก่อนว่าทำงาน5 วันปกติทุกวัน8 ชั่วโมงในทุกๆวันเนี่ยคือต้องจ้องคอมพิวเตอร์ตลอดเวลา
ค่ะ
ค่ะและในบางวันเราอาจจะต้องทำล่วงเวลาไปอีกเงี้ยค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นในทุกๆวันใน1 ปีเนี่ยเราแทบจะจ้องคอมพิวเตอร์ตลอดเวลาเลยสายตาก็จะเริ่มพร่าๆพอไปตรวจกับหมอกับร้านแว่นตาอะไรเงี้ยค่ะก็จะทราบว่าสายตาสั้นขึ้นยังฝืนทำต่อมาเรื่อยๆแบบเดิมๆตื่นมาตอนเช้าเนี่ยเราก็พบว่าในตามันมีจุดสีดำลอยไปลอยมา
อืม ค่ะ อืม
มันสร้างความรำคาญในการใช้ชีวิตแค่อายุ 26 เนี่ยมัน เราพยายามอยากให้มันหายไปแล้วเราก็รู้สึกว่าเหมือนเราทำงานเราจ้องอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะวนไปวนมาตลอดเลยอะไรเงี้ยค่ะ
อืมอันนี้คือภาพที่สมมติให้เห็นว่าถ้าเกิดคนที่เป็นวุ้นในตาเสื่อมเนี่ยจะมองภาพเนี่ยเห็นท้องฟ้าเนี่ยเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะอย่างนี้ไหมหรือว่า
ประมาณนี้ค่ะเห็นมีจุดหนึ่งจุด
ประมาณนี้ อืม
แต่มันจะลอยไปลอยมา
อ๋อแล้วมันขยับได้ด้วย
ใช่มันขยับได้ด้วย
คือไม่ได้ อ๋อ
ก็พอกระพริบตาก็ลอยค่อยๆล่วงลงมากระพริบตาอีกก็เริ่มต้นใหม่แล้วก็ลอยลอยลอยลงมาอย่างเงี้ย
อ่าอ่าอ่า เป็นทั้งสองข้างเลยเหรอคะ
เป็นที่ข้างซ้ายข้างเดียวค่ะแล้วก็ใช้น้ำตาเทียมต้องหยอดตลอดเพราะรู้สึกว่าตาแห้ง
อ๋อ อืม
แต่เราก็ยังคงทำงานอย่างนั้นเหมือนเดิมพยายาม
อืมอืม
ลดช่วงเวลาในการทำลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะผ่อนคลายสายตาบ้าง
อืมลองพัก สายตาบ้างไหมคะ
พักค่ะแล้วก็ใส่แว่น
อ๋อ
ช่วงนั้นคือใส่แว่นสายตา
แว่นสายตาสายตาสั้นด้วยใช่ไหมอืม
จะได้ไม่เพ่งใช่ค่ะ ก็เหมือนจะดีขึ้นมานิดนึงคือเราไม่ต้องเพ่งเยอะแต่จุดเนี่ยก็ไม่หายไป
อืม ค่ะ
เราก็ปรึกษากับครอบครัวที่บ้านอย่างเงี้ยค่ะว่ามันน่ารำคาญจังเลย
อืม อืม
แล้วก็พอดีว่ามีคนรู้จักเนี่ยเขาก็มาพูดให้ที่ครอบครัวฟังลองทานดูก่อนไหมลองแบบลองใช้ดูก่อน
อืม อืม
น้ำมังคุด
น้ำมังคุดอ๋อ
ของ APCO
ค่ะ
ค่ะก็ทาน ที่เป็นแคปซูลเนี่ยวันละ4 เม็ด
ค่ะ
ทุกวันก็จะทานน้ำมังคุด1 ซองก็ 1 อาทิตย์ก็เห็นการเปลี่ยนแปลงค่ะที่ทุกวันตามันจะพร่าๆล้าๆอย่างเงี้ยคือมันก็จะสดใส
อืม ค่ะ อืม
มากขึ้นส่วนจุดที่มันลอยไปลอยมาตอนแรกมันเป็นจุดทึบใช่ไหมคะ
ค่ะ
ตอนนี้คือมันก็จะค่อยๆโปร่งขึ้นมันแบบเบาดูเบา
อ๋อ อ๋อจริงๆคือเป็นจุดดำเลยสนิทเลยแต่มันก็ค่อยๆจางลงแบบอ่อนลงอะไรแบบนี้
ๆใช่ใช่ ใช่ค่อยๆจาง ใช่ค่ะเห็นสัญญาณว่ามันดีขึ้น
มันดีขึ้นอืม
ก็เลยทานต่อมาเรื่อยๆสักเดือน2
ค่ะ
เดือนเนี่ยก็เห็นผลว่าแบบจุดมันมีขนาดเล็กลงจากปกติคือเราจะสังเกตได้ชัดเลยอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
พอทานต่อเนื่องมาเรื่อยๆก็จะเริ่มมีขนาดเล็กลงแล้วก็โปร่งแสงมากขึ้น
อืม ค่ะ
จนทุกวันนี้ก็คือไม่สังเกตก็คือไม่เห็นแล้ว
ปัจจุบันก็
ก็ปกติ
ปกติเลยใช่ไหมคะ
สดใสไม่ต้องใส่แว่นวันนี้ก็ไม่ได้ใส่แว่นไม่ได้ใส่คอนแทคเลนส์
อืม อ้าวแว่นสายตา อ๋อเหรอคะ
แต่ทุกวันนี้คือด้วยความที่มันสั้นแต่ว่ามันไม่ได้สั้นเยอะแต่ว่าตาก็สดแบบไม่พร่าเหมือนเดิม
อืม อืม อ่าอย่างน้อยก็คือเหมือนมองอะไรเหมือนกับชัดขึ้นคมขึ้นแบบนี้ใช่ไหมคะ
คมขึ้นชัดขึ้นใช่ ใช่ค่ะ
ค่ะ
จะดีขึ้นมากเลยค่ะ
ค่ะ